พี่น้องจ๋าแม่ณีขึ้นต้นบักยมเบิ่งหน่วยบักยม พี่น้องข่อยสะออนบักยมแหม เอาข่อยสิจับจังใดล่ะพี่น้องข่อยลืม โอ้ยข่อยจะมาเสียดายค่ะบ่ได้เอาขากล้องขึ้นมานี่ ข่อยให้เบิ่งหน่วยบักยมนี่ เห็นบ่ ป๊าดข่อยสะออน พี่น้อง ถามต่างๆแน่ต่างๆต่างๆกินบักยมบ่ต่างๆต่างๆพี่น้องเอ้ยขัดกล้องข่อยลดลงไปนี่นี่มันสิคุ้มค่าบ่นี่ โอ้ยตายแล้ว my god นี่ <laughs> มองไว้ถุงข่อย เนาะพี่น้อง พี่น้องข่อยต้องเฮ็ดจังใดอ่ะ มือหนึ่งข่อยสิหยิบมันนะ นี่นี่พี่น้องมึง ป๊าดเอ้ยสะอ่อนบ่เมืองเมืองข่อยขึ้นต้นบักยมถ้างาหักถ้าเสียงบุบบานว่าอย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่เห็นบ่ ต่างๆมาเอาเด้อต่างๆบักยมนี่ นี่ เอาหลายแล้วพี่น้อง ป๊าดโธ่ข่อยสะอ่อนบักยม ยากเด้อต้นมัน ก็ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องขึ้นบักยมแหม นึกว่าเสียงหยัง เฮ้ย คักบ่อุ้ย พี่น้องเลย สุดยอดเลย ถ้าผู้ใดได้กินบักยมฝีมือข่อยขึ้นแล้วสุดยอดมื้อนี้ มา ต่างๆเอ้ยสุดยอดเลยต่างๆอยู่ไสเนาะต่างๆเนี่ย บ่ได้มาถ่ายต่างๆเลยวะ ขึ้นฮอดแต่ต่างๆทนแล้วขึ้นบักยมกับแมวไหม ชูๆมาขึ้นมายมกับยายนีไหมชูๆ โอ๊ยๆๆตายแล้ว โอ้ย ข่อยย้านแต่งามันหักแหละพี่น้องเอ้ย เฮ้ย ข่อยละกุ้ม มือหนึ่งข่อยละนี่นี่นี่พี่น้องเมืองงานนี่พี่น้อง นี่เขาบ่ต้องไปเอาสูงดอกนี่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  ป๊าดพี่น้อง มันสะอ่อนหลายเด้ยืนเทิงบักหลายเด้พี่น้องแต่ข่อยย้านงามัน นี่แบบ เพราะว่า เขาเพิ่นบอกว่างาบักยมมันจะกรอบ ต้องระวังเนาะพี่น้องนะ คันผู้ใดอยากก็มาเอาเด้อนำแม่นี่นะ คันเสียงบึบบับอย่าว่ากันเด้อพี่น้องนั่นคือตกจ้ะ นี่ ตังบ่อยู่อ่ะ ตังอยู่ตังถือกล้องให้แล้ว แม่นี่ก็เลยต้องตัดใจถือกล้องขึ้นมาข้างบนนำ เออว่าเก็บบักยมให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้แน่สิเอาไปตำพร้อมมาแหละ พี่น้อง เจ้าคิดว่าชีวิตข่อยมันส่ำใดเด้ <laughs> น้ำบ่ทันได้อาบนะครับ <laughs> ต้องมาขึ้นมะยมก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางานก่อน นี่ ถุง บักยม พี่น้อง จะเบิ่ง ไปเก็บเอาเรียบแล้วข่อยอะ ตาย พวงใหญ่ๆ ไหมพี่น้อง พุ่นอยู่พุ่นหลายคักเด้ เดี๋ยวแม่ณีสิให้เบิ่งกิ่งนี่เด้อ เบิ่งเด้อ แม่ณีก็อยากให้เห็นหน้าเจ้าของนำเนาะ นี่ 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 เห็นไหม พุ่นน่ะ เบิ่ง มึง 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 สิบ่ให้แม่ณีสะออนได้จั่งใด ทันใดนั้นต้องรีบขึ้นมะยมด่วนนะครับ นี่ อันอยู่เทิงหัวนี่ยังคักนั่น โอ้ย สะออน คักบ่พี่น้อง คักบ่ บักยมบ้านข่อย ที่นี่กรุงเทพนะจ๊ะ เราจะต้องเก็บไปให้มันได้เยอะที่สุดนะจ๊ะ แต่ว่ากิ่งนี่มันสิหักจ้ะ กิ่งมันกรอบนะจ๊ะ ข่อยจะเก็บเอาเบิดเลย ตังเอ้ย เจ้าอยากตำบักยมบ่ ตัง ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่ณีหาหม่องจับ แม่ณีก็จะหาหม่องจับเนาะจ้ะเนาะ พิงไว้ก็บ่ดีเด้พี่น้อง มัน เพิ่นบอกว่าต้นบักยมมันกรอบ คือได้วิวจ้ะพี่น้อง นี่ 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 ฟินขนาดเลยพี่น้อง เบิ่งแม่ณีสิเอาให้เบิ่ง นี่ นี่ เห็นปะ นะ นี่ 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 โอ้โห เล่นมาจักหน่อยพี่น้อง เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะเป็นแบบ เหมือนกับว่ามันเป็นแมงข้างในพี่ทุกคน คือจั่งมันเป็นแมงอะพี่น้อง ต้องเลือกหน่อยเอาละ ได้ที่แล้วเว้ย ได้เลือกเอาแล้วเว้ย ได้บ่บัดนี้ คักบ่บัดนี้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันนี่สิขึ้น นี่ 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 เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่ จั่งใดจั่งสิได้ <laughs> ขึ้นบักยมพี่น้อง บอกตังๆ แน่เด้อ มาเอาบักยมแน่ ตัง ตังๆ อยู่ไหนอะ ตังๆ มาช่วยหน่อย โอ้ ตังๆ บ่อยู่ ไม่ไหวเลย นึกถึงตังๆ อย่างมากเลย แม่ ใส่บักยมข่อย ข่อยกำเต็มมือเลยบัดนี้ อึด ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง อยากให้พี่ให้น้องเห็นนะนะ บรรยากาศขึ้นบักยมแหม แต่ว่าแม่ณีนี่ จะต้องเกี่ยวมันพร้อมนะพี่น้อง เกี่ยวไว้พร้อม เกี่ยวกิ่งมันเนี่ย เห็นบ่ กิ่งก้านมัน โอ้ย สะออนว่ะ ขึ้นไปอีกก็ขึ้นได้เด้พี่น้อง แต่แม่ณีย้านว่ะ อุ้ย เสียงกิ่งบักยมบ่ เสียงอะไรวะ มันอยู่เทิงต้นบักยมไหมพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดพี่ โอ้ย อย่าหักเด้อพี่น้อง โอ้ย ตายง่าย สังกะสี สังกะสี นี่ เดี๋ยวนี้สิขึ้นไป เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ นี่กิ่งนี่มันใกล้เนี่ย มันใหญ่พี่น้อง แม่นี่ก็เลยจับได้ มื้อนี้แม่นี่สิเอาไปตำไง มื้อนี้แม่นี่หยุด ก็เลยหาโอกาสขึ้นต้นบักยมก่อน <laughs> เนาะพี่น้อง บักยมนี่มันอยู่บ้านหลังของแม่นี่อยู่พี่น้อง เรือนหอแม่นี่เลยนี่ <laughs> คอนโดแม่นี่เด้นี่ ป๊าดโธ่ สมัยก่อนบ่มีเลย ช่วงนี้มันหลายพี่น้อง เพราะต้นนี้เอาถิ่มมันไว้ซื่อๆ มันใหญ่ขึ้นได้กินหน่วยย้อนพี่น้อง แต่กี้นั่นอยู่ข้างล่างนี่ก็ดกคักดอก บัดนี้มันโดนไปมันเฒ่าไปเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยไปมีแต่ข้างบนพุ้น สูงๆ พุ้น บักหลายหนึ่ง แม่นี่จั่งใดจั่งสิจัดการมันได้มื้อนี้ <laughs> ไม่ให้เหลือซาก <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ แม่นี่สิบ่ให้เหลือซาก อ้อย พี่น้อง แม่นี่กลับกล้องได้อยู่เด้นี่ เฮ็ดแบบเนี้ย เนี่ย อุ้ย สุดยอด กลับกล้องได้พร้อม เก่งบ่บัดนี้ พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สะออนนำแม่นี่บ่เนี่ย สะออนบ่จ้า อื้อหือ ป๊าด พุ้นน่ะ บ่ให้พลาดพี่น้อง บ่ให้พลาดพุ้น เบิ่ง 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 แม่นี่จะต้องไปเอามาตำให้ได้มื้อนี้ ภายในวันนี้จะต้องสำเร็จลุล่วง เห็นไหมเนี่ย อันกินน่ะบ่เท่าใดเด้พี่น้อง แต่แม่นี่สะออนมันแม่มึงเนี่ย โอ้ย แม่นี่ขึ้นบักยมนี่มื้อนี้ ตายแล้ว เก็บได้แล้ว ได้หลายเติบแล้วเด้พี่น้อง ได้หลายเติบแล้ว จะไปฝากหมู่มาอยู่บ้าน ไปเขาเจ้ากินส้มเนาะพี่น้อง ในกรุงเทพฯ ถ้าเฮาบ่มีบ้านเป็นของตัวเอง เฮาไม่สามารถปลูกได้เด้บักยม อันนี้เฮาอยู่บ้านเช่าแม่พี่น้อง แต่มีบักยม บ้านก็เช่า ส่ำกับส่ำบ้านเจ้าของแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นสิให้แล้ว อยู่ตั้งแต่เข้ากรุงเทพฯ มาบ้านหลังนี้พี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้อง แม่นี่ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ กิ่งบักยมมันสิหัก ฝากไว้นะจ้า ไผอยากกินมาเอาเด้อ แม่นี่กำลังขึ้นบักยมจ้า คลิปนี้บายบาย เลิฟเลิฟ สวัสดีจ้า